ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเทละตัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่พีทสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อย ครับมื้อนี้นะครับอยู่กับสบายสบาย Channel ครับกับบรรยากาศกลางทุ่งนาครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาลองวาวที่เฮ็ดใหม่เมื่อวานนะครับเนาะเป็นวาว2ห้องครับผมขนาด2เมตร10เซนติเมตรนะครับความสูง ความกว้างของปีกก็วัดจากปีกซ้ายถึงปีกขวาก็จะอยู่ที่190เซนติเมตรนะครับ มาลองเบิ่งว่าเพิ่นจะขึ้นหรือบ่ขึ้นนะผมติดกระดาษด้วย กระดาษสอบถุงปูนนะครับมันถุงปุ๋ยถุงปูนนะครับผม นะครับเราเน้นแบบประหยัดง่ายๆนะครับเนาะหามาเบิ่งครับว่ามื้อนี้นะครับจากหลังจากที่เฮานำวาว570เซนติเมตรที่เฮาเคยมาปล่อยให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งว่า วาว2ห้องหรือว่าวาวแม่ลูกของเฮานี่นะครับที่เฮ็ดแล้วเมื่อวานนะครับวันเดียวเสร็จเลยนะครับทำเฮ็ดแล้วมื้อเดียวภายในมื้อเดียว2เมตร10จะขึ้นหรือบ่ขึ้นครับไปติดตามกันพี่น้อง โอเคครับผมหางครับพี่น้องส่วนหางเขาก็จะใส่ผ้านะครับผ้า ปูที่นอนเก่านะครับที่ เขาบ่ใส่แล้วนะครับ เราจะมาฉีกเป็นชิ้นแล้วก็สิต่อนะครับ เราจะเน้นความประหยัดนะครับผมวาวเฮานี่นะครับเล่นแล้วเฮากัน แบบบ่ต้องเสียเงินครับซื้อแต่เสือกนะครับ10กว่าบาท ในละ15บาทนะครับ ก็คือเอาง่ายคือว่าวาวแต่ละตัวนะครับต้นทุนบ่ถึง100นะครับ ถุงปูนนี่ก็ไปขอนะครับ กับหม่องใดที่เขาอยากก่อสร้างนะครับผม เอาม้วนเฮือนครับผมเดี๋ยวเตรียม ให้กิรตีเตรียม หางใส่ก่อนนะครับเนาะ ครับหลังจากที่เฮา ได้ขีดขาแล้วเฮาก็สิมาใส่หางครับพี่น้อง นี่ครับใส่หาง มาลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นนั่นมันบ่แม่นยามหนาวเด้มันเป็น มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ วันที่5มีนานะครับเนาะ เอา โอเคโอเคครับพี่น้องเฮ็ดหางกันนะครับเนาะ
น้องของไม่ไปรอบเดียวขึ้นในการนี่
เอาถ้าเมืองมาดูว่า2 เมตรเอาอยู่ขึ้นบ่
ลงมาแล้วมาแล้ว หาแล้วไม่ดีก่อน แป๊บนึงแป๊บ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 นึง
พร้อมยังเริ่มสองลง